Deal damage to opponent with Recycler ในข้อนี้เราจะต้องใช้ปืนระเบิดที่ชื่อว่า Recycler ที่เป็นปืนที่เพิ่งเข้ามาใหม่เนี่ยทำ damage ใส่ศัตรูจำนวนทั้งหมด 300 หน่วยค่ะ แต่กระสุนของปืนชนิดนี้มันจะไม่รวมกับพวก RPG ชนิดอื่นๆนะคะ แล้วเราจะหามันได้จากไหนวิธีการก็ง่ายๆนะคะ เพื่อนๆก็แค่ถือปืน The Recycler นี้ไว้ แล้วก็คลิกขวาค่ะ พอคลิกขวาเนี่ยก็ไปอยู่ใกล้ๆกับพวก Object ต่างๆ เช่นรถ เช่นสิ่งก่อสร้าง ต้นไม้แบบนี้ก็ได้ หรือว่าก้อนหินก็ได้นะคะ แล้วก็พอเราคลิกขวาเนี่ยมันก็จะเป็นการเหมือนกับย่อยพวกของที่ชนิดนั้นๆที่เราเอาปืนไปจ่ออยู่ จากนั้นกระสุนมันก็จะค่อยๆขึ้นมาทีละนัดจนครบ 3 นัดเองค่ะ แต่ถ้าเกิดสมมติว่าตายก่อนใช่ไหมคะ กระสุนพวกปืนเนี่ยมันก็จะกลับมาเต็ม 3 นัด ซึ่งถือว่าเป็นข้อดีมากๆของทีม Rumble ทำให้การทำ quest ข้อนี้ค่อนข้างง่าย ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยหาได้ 2 อันก็จะดีนะคะ เพราะว่าเวลาที่ใช้งานจริงเนี่ยก็ถือว่าเหมือนมีกระสุนอยู่ทั้งหมด 6 นัด แล้วก็ถ้าเกิดตายเนี่ยเจ้า 6 นัดนี้มันก็ขึ้นมาใหม่ให้เราพร้อมใช้งานได้ทันทีเลย ตอนเล่นอันนี้ทรายก็จะค่อนข้างเล่นแบบเน้นบวกนะคะ เพราะว่ารู้ว่ามัน reload ให้ใหม่แบบจนกระสุนเต็ม ถ้าเกิดเราตายก็เลยยิงแบบไม่ต้องคิดมากค่ะ เข้าไปจ่อๆแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ได้นะคะ 300 หน่วย ทรายทำ quest อันนี้ก็ใช้เวลาทั้งหมด 1 ตาเท่านั้นก็ผ่านได้โดยสมบูรณ์นะคะ คนนี้มาอีกแล้วนะคะ นี่ 75 แล้วเขาก็ตายเลย ปืนนี้หาไม่ค่อยยากค่ะ ลองดูนะคะ ถ้าหากว่าคลิปนี้เป็นประโยชน์และเพื่อนๆอยากจะช่วย support ทรายก็สามารถทำได้โดยการไปที่ Item Shop นะคะ จากนั้นก็กดที่ Support a Creator ที่อยู่ทางด้านขวาล่างของจอ พอมาหน้านี้แล้วก็พิมพ์ Beauty and the Bed ที่เป็น Creator Code ของทราย จากนั้นกด Accept ค่ะ พอพิมพ์แล้วกดแล้วนะคะ ขวาล่างมันก็จะบอกว่ากำลัง support ทรายอยู่ หรือว่าก่อนซื้อสินค้าในร้านค้า มันก็จะบอกว่าการซื้อครั้งนี้จะไปช่วย support ใคร สามารถใช้ได้ทั้งการซื้อ skin Pickaxe Glider หรือว่าแพ็คต่างๆ ลามาใน Save the World ก็ได้นะคะ และถ้าเกิดว่าใครอยากจะ donate ผ่านช่องทาง True Money ก็สามารถ donate มาทางเบอร์ที่อยู่ทางด้านขวาบนของจอได้เลยค่ะ